สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี นี้ของลายเซ็น เป็นประเด็นของเรื่อง อักษรอะไรครับ ที่ต้องระวังเรื่องหัวร้อน เซ็นแบบไหนล่ะครับ ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้คงเป็นประเด็นเรื่องหัวร้อนครับ อะไรนะครับ ที่หัวร้อนแล้วมันเกี่ยวข้องกับลายเซ็น และถ้าท่านเซ็นแบบไหนหรืออักษรแบบไหนที่ควรระวังล่ะครับ และจะทำให้เกิดหัวร้อนขึ้นได้ มันควบคุมอารมณ์ยากครับถ้าท่านเซ็นลายเซ็นแบบนี้ และมีการส่งมอบลายเซ็นนะครับ ให้กับเพื่อนสามท่านด้วยกัน ท่านแรกคุณภูริพัฒน์นะครับ คุณภูริพัฒน์เนี่ยขอภาษาอังกฤษมานะครับผมจะส่งให้นะครับ ท่านที่สองครับคุณกวินพัฒน์นะครับ ท่านที่สามคุณวัชรพงศ์นะครับ ทั้งสามท่านเดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นใน อี พี นี้นะครับ ครับประเด็นที่ตั้งไว้นะครับ ก็เอาประเด็นเรื่องของอักษรที่ควรระวังแล้วครับ และมันจะเกี่ยวพันก็ถ้าเกิดเซ็นแล้ว เราตวัดลายเส้น แบบนั้นแบบนี้แล้วมันจะมีอักษรอะไรบ้างที่ควรระวังล่ะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องเรียนว่าวันนี้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ จะเดินเหินไปไหนจะเดินทางไปไหน ต้องระมัดระวังแล้วครับเรื่องของอารมณ์ เพราะการสัญจรไปมาของรถลาโดยเฉพาะในกรุงเทพล่ะครับ จะมีปัญหาบ่อยๆแล้วครับ ที่เราฟังจากข่าวสารหรือสื่อโทรทัศน์ต่างๆ ก็เกิดเหตุหัวร้อนขึ้นมา ทุกครั้งแล้วครับ ไม่ว่าจะรถตัดหน้ากันบีบแตรใส่กัน หรือมีอะไรที่กระทบกระทั่งกัน ก็ถึงโอกาส ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งแล้วครับควบคุมได้ยิ่งดีแล้วครับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับย้อนกลับมาตรวจสอบลายเซ็นดูนะครับว่าหัวร้อนเนี่ย มันมาจากลายเซ็นหรือไม่ ถ้าท่านมีแล้วลองตรวจสอบของตัวท่านเองแล้วครับ ไม่เสียหลายครับ ถ้าเชื่อปรับถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรครับก็ใช้อย่างเดิม แต่ถ้าใครเชื่อลองปรับลายเซ็นดูครับ มันอาจจะลดเรื่องของหัวร้อนได้นะครับอักษรที่ผมจะตั้งประเด็นในวันนี้ก็คงเป็นอักษรกอไก่ ปอปาจอจานวอแหวน พอพานพอสำเภา รอเรือ และสอเสือ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในหลักการแล้วเรื่องของหัวร้อนเนี่ยก็คือมันจะมีมุมแหลม และทำให้ควบคุมอารมณ์ยากแล้วครับ งั้นวันนี้หลักการของการแก้ไข เรื่องของอักษรหรือลายเซ็นที่หัวร้อนเนี่ย ก็มีหลักการอยู่ในรูปแบบนี้แหละครับ ให้อ้วนไว้ ให้โค้งมนไว้ อักษรท่านจะลดมุมแหลมลงนะครับ โดยเฉพาะอักษรนำนะครับ นั้นชื่อของท่านมีกอไก่ปอปลาจอจานวอแหวนพอพานพอสำเภารอเรือสอเสือระมัดระวังนะครับลายเส้นของท่านท่านจะตวัดแล้วมีเกิดมุมแหลม อาทิเช่น กอไก่กับปอปลาแล้วครับ แบบนี้ครับที่วงกลมไว้นะคือมันจะเกิดมุมแหลม นะมุมแหลมแบบนี้ค่อนข้างจะ มีผลกับอารมณ์แล้วครับ จอจานกับวอแหวนเช่นกันแล้วครับ จอจานกับวอแหวนก็จะเกิดมุมแหลมขึ้นได้บางทีเราตวัดเส้นเร็วๆนะครับ มันจะเกิดมุมแหลมขึ้นได้ก็อย่างนี้ก็ควบคุมอารมณ์ยากแล้วครับ พอพานพอสำเภานะครับ ตัว พอพานเนี่ย อักษรที่อยู่ มุมแหลมที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ตัวสำคัญแล้วครับ แต่ถ้าเวลาเราปรับแก้ไขเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็ พอสำเภานะครับ ถ้าเหวี่ยงขึ้นไปเป็นมุมแหลม มันก็จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ รอเรือ สอเสือนะครับ ก็ตวัดลายเส้นเร็วๆก็จะเกิดมุมแหลมขึ้นได้ และสอเสือเช่นกัน ถามว่าเอ๊ะมุมแหลมในอักษร มันเสียหายเหรอ ก็นอกจากเรื่องอารมณ์แล้วข้อดีเขาก็มีครับ ข้อดีคือเรื่อง กล้าคิดกล้าทำ แต่การกล้าคิดกล้าทำเนี่ย บางครั้งมันแฝงอยู่ด้วยอารมณ์ หรือความรีบร้อน ตรงนี้แหละครับ มันบ่งบอกทั้งข้อดีและข้อเสียมันควบคู่กันไป ก็ต้องระมัดระวังแล้วครับ แต่น้ำหนักของเรื่องลายเซ็นที่เป็นมุมแหลมมันจะมาในเรื่องของอารมณ์ซะส่วนใหญ่ แต่ข้อดีเขาก็มีนะครับเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะมุมแหลมมันเสียอย่างเดียวเหรอไม่ใช่ครับ แต่ก็ลองระมัดระวังถ้าใครยังรักที่จะเซ็นมุมแหลมอยู่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี นี่ตัวอย่างที่กับผมได้ยกตัวอย่างเป็นการแก้ไขนะครับว่าถ้าเป็นมุมแหลมแล้วจะเขียนแบบไหนเอากอไก่ปอปลาครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้ากอไก่ปอปลาแบบนี้ก็จะลดมุมแหลมลงจะควบคุมอารมณ์ได้ดีแล้วครับ จอจานวอแหวนนะครับ เช่นกันแล้วครับจะควบคุมอารมณ์ได้ดีจะมีความโค้งมนมีเสน่ห์ครับมีความโดดเด่น พอพานพอสำเภานะครับ จะโค้งมนนะครับปรับตัวได้ดีนะครับ แล้วก็พอสำเภาเนี่ยจะเขียนตั้งบางคนอาจจะเอียงมากครับเอียงมากก็อาจจะเกิดผลกระทบในด้านอื่นเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะครับ รอเรือสอเสือนะครับ ก็ แก้ไข ให้โค้งมนนะครับสอเสือก็ตวัด เส้นขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะดูสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นแบบสอเสือไม่ต้องยกมือ ก็จะเป็นการแก้ไขนะครับเรื่องของอักษรนำ ส่วนตัวตามไม่เป็นไรครับมีมุมแหลมก็ไม่เป็นไรนะครับ งั้นตัวอักษรนำ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับอักษรที่ผมยกตัวอย่างนี้ควรระมัดระวังแล้วครับ ครับมาที่ส่งมอบลายเซ็นครับ คุณท่านแรกนะครับคุณภูริพัฒน์นะครับคุณภูริพัฒน์ผมส่งเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับท่านขอภาษาอังกฤษมานะครับ ลองไป ฝึกเขียนดูนะครับปรับใช้ได้ครับ ถ้าน้ำหนักลายมืออาจจะเหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรครับลองปรับใช้ดูนะครับ แคปหน้าจอไปนะครับ คุณกวินพัฒน์ครับท่านที่สองกวินพัฒน์ก็กอไก่นะครับให้โค้งมนไว้นะครับจะดูสวยงามครับแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดี มีภาวะผู้นำแล้วก็โดดเด่นครับ นะครับมีตัวตามที่ ยกขึ้นนิดนึงนะครับเอียงขึ้นนิดนึงนะครับก็จะสวยงามครับ ท่านที่สามครับคุณวัชรพงศ์นะครับวอแหวนเช่นกันครับวอแหวนให้โค้งมนไว้นะครับ และวอแหวนที่ผมยกตัวอย่างไปอันที่แล้วต้นคลิปก็คงเป็นวอแหวนที่แบบ มีอารมณ์ แล้วก็หัวร้อนนะครับแต่แบบนี้ที่ยกตัวอย่างให้คุณ วัชรพงศ์ไปก็เป็นแบบที่โค้งมนแล้วนะครับ งั้นทั้งสามท่านวันนี้ผมส่งมอบลายเซ็นให้เรียบร้อยนะครับ สรุปที่ประเด็นวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของอักษรที่ควรระวังเรื่องหัวร้อนครับ ก็อย่างที่เกริ่นไว้แล้วครับว่าชีวิตประจำวัน ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ รู้อภัยนะครับ อย่าหัวร้อนกันนะครับบางครั้งการเดินทางการสัญจรไปมาเนี่ย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยรถลาค่อนข้างแออัดติดขัดนะครับ ทุกคันก็คงรีบร้อนเหมือนกันละครับแต่ค่อยเป็นค่อยไปใครมาก่อนมาหลังก็ ใจเย็นๆกันนะครับอภัยให้กันนะครับบีบแตรบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะฉุนเฉียวอะไรกันมากนะครับอาจจะกลัวว่ารถจะเบี่ยงมาอะไรทำนองนี้ครับหรืออาจจะมีปาดนิดหน่อยก็ต้องอภัยให้กันได้นะครับ แต่บางครั้งถึงขนาดเป็นข่าวเป็นข่าวที่เรายอมรับว่าเอ๊ะ เอ๊ะขับรถต้องพกอาวุธกันเลยเหรออย่างนี้ มันอันตรายครับกับคนที่เขาสัญจรไปมาและคนที่เขาอาจจะโดนลูกหลงไปได้เนี่ยครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังครับควบคุมอารมณ์ให้ดีครับใช้ชีวิตให้สดชื่นและปลอดภัยแล้วครับ ครับงั้นใน อี พี นี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจเรื่องลายเซ็นติดต่อมาครับทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วาย สี่ นะครับกับผมยินดีบริการนะครับ และให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็แคปหน้าจอส่งมานะครับทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วาย สี่ ชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมมาทักทายกันนะครับและก็ออกความเห็นหรือทักทายว่าเอ๊ะท่านต้องการอะไร หรือให้ผมปรับปรุงอย่างไรนะครับ ก็ช่วยชี้แนะมาด้วยนะครับพบกับผมได้ใหม่พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ